บทที่แปด ฤดูกาลนี้เวลากลางคืนยิ่งตกดึกลมจากแม่น้ำจะพัดเข้ามารวยรื่นห้องนอนชั้นบนจึงไม่เปิดเครื่องปรับอากาศหากเปิดหน้าต่างทุกบานกว้างปล่อยให้ลมโกกผ่านมุ้งลวดได้เต็มที่ ผสมกับพัดลมแขวนแบบเก่าบนเพดานอากาศในห้องจึงกำลังสบายสบาย แม้กระนั้นวิลลี่ก็นอนไม่หลับดูเหมือนเขากำลังจะเริ่มจำบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับเขาที่นี่ตอนยังเด็กๆได้บ้าง อย่างน้อยก็เด็กผู้หญิงในรูปภาพใหญ่นั่น ผิวพรรณเหลืองอร่ามและในตาคู่นั้น ในตาซึ่งดูเหมือนจะเหลือบแลมองเขาอยู่ตลอดเวลา หอมกลิ่นดอกไม้หลายอย่างหอมละรวยเคล้ามากับสายลมอ่อนๆจนกระทั่งพระจันทร์เสี้ยวปรากฏสูงอยู่บนท้องฟ้าวิลลี่จึงเคลิ้มหลับ คุณพระนาย แววเสียงแว่วสัมผัสประสาทเหมือนมีใครมากระซิบกระซาบเป็นภาษาไทยที่วิลลี่ฟังไม่ออกแต่ทว่าแผ่วหวาน วิลลี่รู้สึกเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นฝันหรือเห็นด้วยในตาที่หรี่ค้างปิดเปลือกตาไม่ลงจะลืมตาก็ไม่ได้เขาไม่แน่ใจ ภาพที่เห็นนั้นไม่ชัดเจน บัดเดียวก็ปรากฏบัดเดียวก็หายสับสนและขาดขาดวินวิน ดูเหมือนจะเป็นผู้หญิงแต่งกายประหลาดใจวิลลี่คล้ายจะดิ่งลึกลงไป เขาพยายามฉุดรั้งและต่อสู้จะตื่นและลุกขึ้น วิลลี่รู้สึกว่าเขาพยายามดิ้นรน แล้วเขาก็ลุกขึ้นจนได้เหมือนปลดปล่อยตัวเองออกจากบางสิ่งบางอย่างที่ครอบคลุมตัวเขาอยู่ เขารู้สึกเหน็ดเหนื่อยและมึนงงไปพักใหญ่ วิลลี่เดินไปที่หน้าต่างนาฬิกาข้อมือบอกเวลาตีสองพอดี เขามองผ่านมุ้งลวดออกไปยังผืนน้ำที่สงบนิ่ง กลิ่นดอกไม้บานกลางคืนยิ่งดึกยิ่งหอมจัดจนวิลลี่รู้สึกว่าแทบจะทนกลิ่นของมันไม่ได้ เขากลับไปนอนต่อ แล้วมันก็เกิดกับเขาอีกวิลลี่ไม่อาจหลับสนิทได้จนกระทั่งตีห้า เรายังติดต่อกันไม่ได้ สังขารเสื่อมสลายไปชาติแล้วชาติอีกแต่อุปาทานที่ยังยึดมั่นอยู่กับอดีตสร้างรูปอันเป็นมายาขึ้นในภพลี้ลับจากสัมผัสทั้งห้าของมนุษย์ธรรมดา รูปสตรีสาวงามผุดผ่อง นุ่งซิ่นเขียวจีบหน้า ห่มแพรสีนวล กับรูปสตรีนุ่งโจงดำ คาดผ้าแถบรอบอก ยากเย็นเหลือเกิน เจ้าประคุณ ไม่ว่าชาติไหนภพไหน ความรักของข้ากับคุณพระนาย ก็เป็นเรื่องยากเย็น รูปสตรีแต่งภูษาเขียวรำพึง แม้ขณะนี้พบกันแล้ว ก็ยากนักที่จะติดต่อกัน ช่างเป็นความทุกข์ยาก ช่างลำบาก สำหรับผู้ที่อยู่กันคนละภพ มันแสนจะทรมาน ยิ่งกว่าการรอคอย แจ่มเอ๋ย เมื่อมีความผูกพันกันมา ทำไมกระแสจิตจึงไม่ประสานกันล่ะเจ้าคะ เพราะเขาไม่มีสมาธิ กระแสจิตฟุ้งซ่าน ถึงเราจะพยายามสักเท่าใด ก็ไม่ทำให้เขารับรู้ได้ แล้วจะทำอย่างไร นั่นสิ ผู้ตอบมีอาการเศร้าหมอง ยากลำบากนัก แต่ก็ยังดีที่ยังมีบุพเพชักนำให้เขากลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ลองพยายามใหม่สิเจ้าคะ เสียงใครตีระฆังเป็นจังหวะแปลกๆ ดังแว่วมาปลุกวิลลี่ให้ตื่น เขาอยากลุกขึ้นจากเตียงอยู่แล้ว พอนอนใกล้จะหลับคราวใด ก็เกิดความรู้สึกเหมือนเนื้อตัวชา แล้วก็เหมือนฝันเลอะเลอะเทอะเทอะ เขาลุกขึ้น เดินไปที่หน้าต่างมองลงไปเบื้องล่าง ฟ้ายังมืด ไฟโคมรอบสนามและที่ท่าน้ำยังไม่ดับ ยังเปิดสว่างไสว วิลลี่จัดการกับตัวเองเรียบร้อย แล้วก็ลงไปข้างล่าง พนักงานในตัวเรือนแรมยังไม่มีใครทำงาน เว้นแต่แผนก ครัว มองเห็นไฟสว่าง วิลลี่เดินผ่านห้องโถง ออกทางด้านหน้ามุข ซึ่งหันหน้าไปทางแม่น้ำ เดินเรื่อยๆไปตามถนน เรียงแน่นด้วยอิฐสีแดงแบบเก่า สองข้างปลูกบัวสวรรค์ ต้นคล้ายต้นหอม ดอกนิดๆสีเหลือง และแดง บานสะพรั่ง ลักษณะคล้ายดอกทิวลิปบางพันธุ์ แต่ดอกเล็กกว่ามาก ท่าน้ำสีขาวปกคลุมด้วยซุ้มไม้ใบเขียวหนา ดอกหอมฉุน แต่ตอนเช้านี้ น่าแปลกที่กลิ่นจางหายไปหมด เช่นเดียวกับดอกไม้ นิดๆ ขึ้นเป็นพุ่ม ซึ่งส่งกลิ่นหอมจนเวียนหัวยามดึก แต่เช้านี้กลับไม่มีกลิ่นเลย ริมแม่น้ำทั้งสองฟากเริ่มมีเรือสัญจรไปมาบ้าง ทั้งเรือพายและเรือหางยาว เรือออกบิณฑบาตของพระภิกษุ เป็นภาพแปลกตาที่จับตาจับใจวิลลี่ ภิกษุบางองค์พายเรือเล็กๆด้วยตัวของท่านเอง อันนี้สอดแทรกเนาะ ด้วยปัญญาอันน้อยๆของฉันนะเธอ ภิกษุเนี่ยต้องเป็นรูปไหม ต่อนะ ภิกษุบางองค์พายเรือเล็กๆด้วยตัวของท่านเอง มีบาตรสีดำวางเบื้องหน้า แล้วยังมีปิ่นโต ชามแกง บรรจุแกงที่ชาวบ้านถวายเรียงรายอยู่ด้วย ภิกษุบางองค์ก็มีลูกศิษย์เป็นเด็กผู้ชายวัยต่างๆ นั่งพายอยู่ท้ายเรือ บางลำมีทั้งลูกศิษย์พายท้ายและพายหัวเรือด้วย ส่วนพระภิกษุนั่งสำรวมอยู่กลางลำ วิลลี่มองดูภาพอันงดงามเหล่านั้นด้วยความรู้สึกเลื่อมใส บุญศรีเดินมาจากทางบ้านหลังเล็กๆของหล่อน ถือถาดบรรจุของตักบาตรมาด้วย มีขันข้าวพร้อมทัพพีและของเป็นห่อห่อห่อด้วยใบตองอย่างสวยงาม หล่อนยิ้มกับวิลลี่ แล้วก็นั่งลงที่บันไดท่าน้ำขั้นกลาง เรือพระภิกษุผ่านมาพอดี เด็กลูกศิษย์วาดเรือเข้ามาเทียบ หล่อนตักข้าวลงในบาตร วางห่อใบตองสองห่อ ลงในบาตร แล้วก้มลงไหว้ วิลลี่ประหลาดใจที่เห็นพระภิกษุองค์นั้นเป็นฝรั่ง อายุท่านเห็นจะประมาณห้าสิบแล้ว ผิวพรรณผุดผ่อง จับสีผ้าเหลือง มองดูงดงามน่าเลื่อมใสศรัทธายิ่งนัก ยิ่งนัก วิลลี่มองดูท่าน แต่ท่านนั่งเหลือบสายตาลงต่ำตลอดเวลา วิลลี่จึงไม่กล้าพูดอะไรกับท่าน บุญศรีตักบาตรเสร็จเรียบร้อย ยิ้มกับวิลลี่ขณะที่ลุกขึ้น อยากทักทายเขาก็จนใจที่หล่อนพูดภาษาฝรั่งได้นิดหน่อยเท่านั้นเอง วิลลี่ทักว่า สวัสดีครับ ด้วยเสียงแปลงๆ ตื่นเช้าทีเดียว บุญศรีทักเป็นภาษาไทยเท่านั้นเอง และหล่อนก็เดินเลยไป อยากถามเขาว่าเขาเห็นคุณศรีนวลมาหาเขาเหมือนเมื่อสิบกว่าปีก่อนโน้นหรือเปล่า ก็พูดไม่เป็น บุญศรียังไม่ลืมเรื่องของวิลลี่ในครั้งกระโนน ยังจำได้แม่นยำ วิลลี่เองก็อยากคุยกับหล่อน เขาจึงลุกขึ้นเดินตามหล่อนไปที่บ้านพัก ขจรกำลังจะลงจากบ้านพักไปที่ตึกใหญ่พอดี แต่พอเห็นวิลลี่เข้า เขาก็บอก Good morning ถามว่า ไปที่ท่าน้ำมาเหรอครับ แกตื่นไปนั่งที่ท่าน้ำแต่มืดทีเดียว บุญศรีบอกสามี ฉันอยากพูดด้วยก็พูดไม่เป็น ได้แต่ยิ้มกันไปยิ้มกันมา จำได้ว่าตอนเด็กๆแกพอจะพูดไทยได้บ้าง แต่ตอนนี้พูดกันไม่รู้เรื่องเลย ขจรกล่าวกับวิลลี่ตามที่บุญศรีพูด วิลลี่หัวเราะกล่าวว่า ผมก็อยากจะคุยกับเธอ เห็นมีพระอยู่องค์หนึ่ง ท่านเป็นฝรั่งด้วย อ๋อ ท่านดอน ท่านชื่อดอนครับ เป็นคนอังกฤษ ท่านบวชมานานแล้ว วัดอยู่ใกล้ๆนี่เอง ท่านเคร่งมากครับ เวลาที่นี่ทำบุญเคยนิมนต์ท่านมาบ่อยๆ ท่านเป็นพระทางวิปัสสนาด้วย ใครๆเขาว่าท่านเก่ง แต่ท่านไม่ใคร่พูด วิปัสสนาเหรอครับ นั่งทำสมาธิเหมือนอย่างที่คุณเคยทำได้ตอนเด็กๆไงล่ะ ผมลืมไปหมดแล้ว วิลลี่ยิ้ม พ่อเคยเล่าให้ผมฟังเหมือนกัน ผมไม่ทราบว่าตอนนั้นผมทำได้อย่างไร เขาว่าไงคะพี่จอน บุญศรีถาม ขจรบอกภรรยาตามที่คุยกับวิลลี่ แล้วก็เลยเชิญให้ขึ้นมาดื่มกาแฟในห้องเล็กๆ ซึ่งเป็นทั้งห้องอาหารและห้องรับแขกส่วนตัว คล้ายๆกับห้องชุดในโรงแรม บุญศรีว่า ถามเขาหน่อยสิพี่จอน เมื่อคืนนี้เขาเห็นอะไรอะไร อย่างที่แขกบางคนเคยเห็นหรือเปล่า วิลลี่ตอบขจรว่า ผมฝัน แต่เป็นฝันที่แปลกๆ เหมือนกับผมหลับๆตื่นๆ แล้วก็เห็นอะไรต่ออะไรยุ่งเหยิงไปหมด เขาเห็นคุณศรีนวลแต่งแหม่มหรือเปล่า บุญศรีถาม แล้วก็ผู้หญิงนุ่งผ้าจีบสีเขียวๆด้วย วิลลี่ตอบขจรว่า ดูเหมือนจะเห็น แต่รู้สึกว่า ผมว่ามันไม่ค่อยชัดนะ ดูมันเลือนๆลางๆ ค่อนข้างจะเลอะเทอะ เดี๋ยวฝันเห็นโน่นเห็นนี่ สรุปแล้วผมว่าผมนอนไม่หลับสนิทเลย ตลอดทั้งคืน บุญศรีฟังที่สามีแปลให้ฟังแล้วก็กล่าวว่า ทำไมไม่บอกให้วิลลี่ลองนั่งสมาธิอย่างเมื่อตอนยังเด็กล่ะ เขาคงไม่สนหรอก ขจรกล่าว แล้วก็บอกวิลลี่ตามที่บุญศรีแนะนำ วิลลี่หัวเราะพลางส่ายหน้าช้าๆ ผมคงไม่มีเวลาพอ แล้วก็คงทำไม่สำเร็จ อย่างไรก็ตาม ผมจะออกจะสนใจเรื่องเหล่านี้เหมือนกัน บางทีผมอาจจะชวนทอมไปหาพระดอน คุณตรีศักดิ์รู้จักท่าน เคยไปพบท่านแล้วเมื่อสิบปีก่อน อ้าว คุณตรีศักดิ์มาพอดี ผมเห็นจะต้องขอตัวไปดูที่ตึกหน่อย เชิญครับ คุณตรีศักดิ์ ตื่นแต่เช้าเทียว วิลลี่ ตรีศักดิ์ทัก นึกยังไงลงมาคุยกับจอนแต่เช้า ผมไปนั่งที่ท่าน้ำดูป้าศรีตักบาตรแล้วก็เลยเดินตามมาที่นี่ เป็นยังไงบ้าง นอนหลับสบายดีหรือเปล่า สำหรับฉันหลับสนิทตลอดคืนเลยทีเดียว วิลลี่ส่ายหน้า มีบางสิ่งบางอย่างทำให้ผมหลับหลับตื่นตื่นอยู่เรื่อยตลอดทั้งคืน หมายความว่าเธอเห็นผีหรือวิญญาณ หรือจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ เหมือนอย่างที่ลุงจรบอกว่าแขกหลายต่อหลายคนเห็น อย่างนั้นหรือ ไม่ถึงอย่างนั้น ผมว่าผมฝันไปมากกว่า อาจเป็นเพราะเราคุยกันถึงเรื่องนี้ อีกอย่าง รูปภาพคุณทวดคงจะติดตา ถึงแขกบางคนก็เหมือนกัน มองรูปมองรูปคุณทวดบ่อยๆ มองไปมองมาก็เลยเก็บไปฝัน อาจเป็นได้นะ ไม่รู้ ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาว่าไงคะ คุณตรี บุญศรีถาม ตรีศักดิ์หัวเราะ ป้าศรีกับพิมพ์รู้สึกจะเชื่อว่าคุณทวดศรีนวลท่านยังอยู่ที่นี่ ยังวนเวียนอยู่ไม่ไปไหน เรื่องราวมันชวนให้เชื่อนี่คะ แต่ก็แปลกใจเหมือนกัน คุณศรีนวลน่ะ เล่ากันว่าท่านเสียตั้งแต่เด็กๆ อายุ แปดถึงเก้า ขวบ ที่เห็นท่านเป็นเด็กแต่งแหม่มอย่างในรูป ก็แน่ใจได้ละค่ะ ว่าเป็นท่าน แต่ที่ว่าเป็นผู้หญิงแต่งเขียวๆนี่สิคะ ไม่ทราบว่าเป็นใคร หรืออาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง เมื่อตรีศักดิ์แปลคำพูดของบุญศรีให้วิลลี่ฟัง เขาอธิบายคำว่าเจ้าที่เจ้าทาง และเสริมว่า ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เป็นความเชื่อของคนไทยอย่างป้าบุญศรี และบางทีอาจจะพิมพ์ด้วย ถ้ามีเวลาอยู่ที่นี่นานๆ เธอคงจะได้รู้ วิลลี่ จบบทที่แปด